ช่องนิยายเสียง Angel Voice ขอเสนอนิยายเสียงเรื่องยอดเซลแมนทะลุมิติ ตอนที่ 211 คนชั่วกับคนดี ฟันให้ล้ม ฟันให้ล้มเยี่ยงไรหรือว่าต้องเลียนแบบเฉิงเต๋อสมคบคิดกับโจรชั่วช้าพวกนั้น ดวงตาของหลัวหมิ่นฉายแววตกใจระคนประหลาดใจออกมา พูดไปหัวเราะไป หากสามารถล้มเฉิงเต๋อได้จะต้องสมคบกับโจรชั่วช้านั่นก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ หลินหว่านหรงยิ้มพลางมองหลัวหมิ่นใต้เท้าลั่ว เจ้าเฉิงเต๋อคนนี้ทำเรื่องเลวทรามมากมาย เหตุใดถึงล้มมันไม่ได้เสียที แม้เฉิงเต๋อจะมีคนอยู่เบื้องหลังแต่เบื้องหลังท่านก็ยังมีองค์ฮ่องเต้อยู่นะขอรับ ต่อให้คนผู้นั้นมีอำนาจยิ่งใหญ่เพียงใดก็คงไม่เหนือไปกว่าองค์ฮ่องเต้กระมัง ฮูหยินเฒ่าฉลองวันเกิดวันนั้นฝ่าบาททรงพระราชทานป้าย อีกทั้งยังจัดแจงให้องครักษ์วังหลวงจำนวนตั้งมากมายมาคุ้มกันท่านอีกด้วยตามความเห็นของข้า ฮ่องเต้ทรงให้ความสำคัญต่อท่านมากเพียงแต่เมื่อต้องเผชิญกับบุคคลที่ทรงให้ความสำคัญ ส่งฎีกาเรื่องขุนนางชั่วไม่หยุดหย่อนเหตุใดฝ่าบาทถึงไม่รู้สึกอันใดเลยดวงตาของหลัวหมิ่นสาดประกาย คุณชายหลินสมกับที่มีมุมมองไม่ธรรมดาไม่ขอปิดบังท่าน ใต้เท้าสวีเองก็เคยเอ่ยถึงสาเหตุที่แฝงอยู่ในนี้เช่นเดียวกัน เพียงแต่มิได้กล่าวให้ละเอียดต่อมาท่านยังเอ่ยถึงนามอันสูงส่งของคุณชายเป็นกรณีพิเศษอีกด้วย ดูท่าว่าท่านเหวินจางคงทราบตั้งแต่แรกว่าคุณชายหลินจะช่วยขจัดความกลัดกลุ้มที่มีอยู่ภายในใจของข้าได้ ขอคุณชายรีบกล่าวต่อไปเถิดโอ้ยข้าก็ว่าทำไมจิ้งจอกเฒ่าอย่างหลัวหมิ่นคนนี้ถึงเรียกให้ข้ามาอย่างรีบร้อน ที่แท้ก็ได้รับการชี้แนะจากสวีเว่ยนี่เองสวีเว่ยจะต้องมีเรื่องบางอย่างที่ไม่อาจบอกแน่ ถึงได้ฝากปากข้าเพื่อบอกต่อตาแก่คนนี้นี่ช่างเจ้าเล่ห์จริงๆหลินหว่านหรงตอบว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ ใต้เท้าลั่วเคยคิดถึงสาเหตุของเรื่องนี้ให้ถ้วนถี่หรือไม่ขอรับหลัวหมิ่นถอนหายใจ ถ้าเป็นขุนนางไหนเลยจะไม่เข้าใจพระประสงค์ได้เฉิงเต๋อละโมบทำผิดกฎหมายหลักฐานชัดเจน ถึงกระนั้นฝ่าบาทกลับแซงทำเป็นทอดพระเนตรไม่เห็นไม่เพียงข้า แม้แต่เพื่อนร่วมงานคนอื่นอีกหลายคนก็รู้สึกแปลกใจเช่นกันหากเป็นเมื่อหลายปีก่อน รากฐานของฝ่าบาทยังไม่มั่นคงโอกาสยังไม่มาถึงจึงไม่แตะต้องเฉิงเต๋อนี่ยังพอทำเนา ทว่าตอนนี้ฝ่าบาททรงไม่กริ่งเกรงนายผู้อยู่เบื้องหลังเฉิงเต๋อมาตั้งนานแล้ว ขณะที่กำลังจะตัดแขนขาของมันเหตุใดถึงไม่ลงมือมิหนำซ้ำ เฉิงเต๋อยังสมคบคิดกับพรรคบัวขาวสั่นคลอนรากฐานต้าหัวเราอีกช่างไม่สมเหตุผลเหลือเกิน หลินหว่านหรงขยับเดินช้าๆไปหลายก้าวจู่ๆก็หันกลับมาแล้วพูดว่าใต้เท้าลั่ว ข้าว่ามิใช่ฝ่าบาทไม่ทรงร้อนพระทัยหรอกนะขอรับแผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ พระองค์ทรงสนพระทัยยิ่งกว่าใครอื่นแล้วจะเก็บตัวการร้ายเยี่ยงเฉิงเต๋อนี้ได้อย่างไรกันเพลานี้ ภายในมีมารร้ายภายนอกมีศัตรูคุกคามตามความเห็นของข้ามิใช่ว่าองค์ฮ่องเต้ไม่ทรงร้อนพระทัย แต่ร้อนพระทัยยิ่งกว่าท่านเสียอีก หลัวหมินขมวดคิ้วพร้อมเอ่ยขึ้นด้วยความตกใจร้อนพระทัยยิ่งกว่าข้า เขาเดินไปสองก้าวอย่างเร่งร้อนครุ่นคิดให้ถ้วนถี่อยู่ครู่หนึ่งใบหน้าก็พลันปรากฏความยินดีขึ้น หันมาแล้วพูดว่าข้าเข้าใจแล้วคุณชายหลินดั่งเช่นท่านว่าฝ่าบาทมิใช่ไม่มีพระประสงค์ทำเรื่องนี้ ทั้งยังมีประสงค์กำจัดเฉิงเต๋อมากยิ่งกว่าผู้ใดเพียงแต่หากต้องการล้มเฉิงเต๋อ หาใช่เรื่องที่จะสำเร็จได้ในวันเดียวข้าใช้วิธีส่งฎีการ้องเรียนผลลัพธ์ช้ายิ่งนักหากยืดเยื้อเช่นนี้ต่อไปจะมีแต่ผลเสียปราศจากผลดีต่อราชสำนักดังนั้นฝ่าบาทถึงยึดเวลาไม่จัดการ ดวงตาของหลัวหมิ่นฉายแววตื่นเต้นออกมาวูบหนึ่งพระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้ข้าลงมือให้สำเร็จครบถ้วนในคราเดียวดังนั้นพระองค์จึงไม่กำจัดเฉิงเต๋อ แต่กลับพระราชทานรางวัลให้ท่านอีกพระประสงค์ก็คือให้ท่านดำเนินการต่อไปนั่นเองขอรับ หลินหว่านหรงหัวเราะร่วนหากข้าคาดเดาไม่ผิดยิ่งวิธีการของท่านร้ายกาจเพียงใด องค์ฮ่องเต้ก็ยิ่งพอพระราชหฤทัยมากเท่านั้นทางที่ดีที่สุดก็คือกำจัดเฉิงเต๋อได้ในคราวเดียว ดังนั้นพระองค์จึงไม่กำจัดเฉิงเต๋อแต่กลับพระราชทานรางวัลให้ท่านอีก พระประสงค์ก็คือให้ท่านดำเนินการต่อไปนั่นเองขอรับหลินหว่านหรงหัวเราะร่วนหากข้าคาดเดาไม่ผิด ยิ่งวิธีการของท่านร้ายกาจเพียงใดองค์ฮ่องเต้ก็ยิ่งพอพระราชหฤทัยมากเท่านั้น ทางที่ดีที่สุดก็คือกำจัดเฉิงเต๋อได้ในคราวเดียวเกรงว่าเวลาฝ่าบาททรงพระสุบินก็ยังต้องแอบพระสวนเป็นแน่แท้ขอรับ ยิ่งร้ายกาจยิ่งพอพระราชหฤทัยฝ่าบาททรงต้องการให้ข้าสังหารหลัวหมิ่นตบหน้าผากข้าเข้าใจแล้ว มิน่าเล่าท่านสวีจึงไม่กล้าบอกข้าให้ชัดเจนหลัวหมิ่นแสดงการคารวะต่อหลินหว่านหรงแล้วพูดว่า คำกล่าวของคุณชายหลินช่างเตือนสติข้าให้ตื่นจากห้วงความฝันเสียจริงตาเฒ่านับถืออย่างยิ่ง หากคุณชายเข้ารับราชการจะต้องก้าวหน้ารุ่งโรจน์ได้รับการแต่งตั้งเป็นอ๋องเป็นอำมาตย์ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแน่หลินหว่านหรงหัวเราะฮิฮะ ข้าไม่สนใจการเป็นขุนนางอะไรนั่นหรอกขอรับขอเพียงชาตินี้มีเงินใช้ อยู่อย่างสงบสุขร่มเย็นก็พึงพอใจแล้วหลัวหมินผงกศีรษะคุณชายหลินปณิธานสูงส่งกว้างไกล แต่ทว่าขอให้คุณชายหลินโปรดให้คำชี้แนะแก่ข้าถึงวิธีการกำจัดเฉิงเต๋อด้วย หลินหว่านหรงหัวเราะพร้อมกับเอ่ยว่าใต้เท้าสวีเว่ยมาจินหลิงครั้งนี้นำอะไรติดตัวมาด้วยหรือขอรับ ราชโองการป้ายทองคำกับตรากองทัพหลัวหมินตอบใต้เท้าสวีมีเรื่องบางประการที่ไม่สะดวกจะเอ่ย ที่จริงมีแค่ของไม่กี่อย่างนี้ก็เพียงพอที่จะจัดการเฉิงเต๋อแล้วล่ะขอรับหลินหว่านหรงหัวเราะฮิฮะ ใต้เท้าสวีเคลื่อนย้ายกำลังพลจากเจ้อเจียงและซานตงสองพื้นที่ในมือมีกองกำลังจำนวนมหาศาล อีกทั้งยังมีป้ายทองอยู่ในมืออีกขอเพียงใต้เท้าหลัวเสนอหลักฐานความผิดใต้เท้าสวีก็จะตรงไปจับกุม เฉิงเต๋อทันทีถึงเฉิงเต๋อจะดูแลกองพลทหารเดินเท้าและทหารม้าเจียงซูแล้วจะทำไมหากมันกล้าขัดขืน ก็กำจัดได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้ข้ออ้างเลยด้วยซ้ำขอรับหากมันไม่ขัดขืนเล่าลัวหมินรีบเอ่ยถาม ไม่ขัดขืนหลินหว่านหรงยิ้มอย่างชั่วร้ายพร้อมพูดว่าใต้เท้าลั่วท่านไม่คิดหาหนทางให้มันต่อต้านเลยหรือขอรับ ท่านว่าเรื่องที่ฮ่องเต้ทรงไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดคือสิ่งใดลัวหมินตอบ ย่อมเป็นเรื่องมีคนคิดกบฏนี่ก็ถูกแล้วขอรับหลินหว่านหรงปรบมือแล้วพูดว่าเฉิงเต๋อมีฐานะเป็นผู้บัญชาการเจียงซู บ้านช่องห้องหับคงไม่เล็กกระมังขอรับข้าเห็นผู้ใต้บังคับบัญชาผู้มีความสามารถพิสดารพันลึกของใต้เท้าลั่วมีจำนวนนับไม่ถ้วน บางทีหากลองหาในเรือนด้านหลังของมันสักหน่อยท่านอาจจะพบของน่าสนใจอย่างพวกดาบทองคำตราราชลัญจกรอะไรทำนองนั้นก็ได้นะขอรับตำแหน่งแม่ทัพนี่หนาครอบครองอำนาจทหารอยู่ในมือ จะกี่มากน้อยก็ต้องมีคนสงสัยหากสร้างเรื่องเช่นนี้ออกมาท่านว่าเจ้า เฉิงเต๋อนั่นจะนั่งให้ท่านจับกุมหรือจะขัดขึ้นอย่างเอาเป็นเอาตายล่ะขอรับ ลัวหมินสูดลมหายใจหนาวเหน็บเฮือกหนึ่งคุณชายหลินคนนี้ไม่ได้เข้าสู่วงขุนนาง แต่การใช้แผนการร้ายกลับยังโหดเหี้ยมยิ่งกว่าข้าเสียอีกนะไพร่พลใต้บังคับบัญชาของเฉิงเต๋อมีไม่มาก แสนยานุภาพทางการทหารอ่อนด้อยท่านบอกว่าก่อการกบฏเกรงว่าในราชสำนักจะไม่มีผู้ใดเชื่อ ลัวหมินขมวดคิ้วยิ่งไปกว่านั้นหากต้องตัดหัวสังหารมันจริง แล้วจะแจ้งต่อราชทัณฑ์และราชสำนักเยี่ยงไรดีคนเป็นขุนนางนี่พอถึงเวลาต้องชั่วร้ายก็ทำอะไรออกมาก็ได้ แต่พอลังเลกลับหดหัวหดหางยิ่งกว่าใครๆเสียอีกแม้เหล่าลั่วจะเป็นจิ้งจอกเฒ่า แต่ก็หนีไม่พ้นเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศของวงการขุนนางอยู่ดีหลินหวั่นหรงตอบว่าใต้เท้าลั่ว เชื่อหรือไม่ว่านั่นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งขอรับแต่เรื่องที่ควรทำก็ต้องกระทำตอนนี้ท่านคงเข้าใจแล้วว่าเหตุใดใต้เท้าสวีถึงไม่อาจบอกท่านโดยตรงแล้วกระมัง ข้าคิดว่าเขายังมีอีกหนึ่งประโยคที่ควรบอกกล่าวกับท่านคำกล่าวอันใดลัวหมินรีบถาม หลินหว่านหรงตอบว่าข้าคิดว่าตอนที่ท่านจับกุมตัวเฉิงเต๋อจะต้องตายเท่านั้นห้ามเป็นเด็ดขาด เขามองลัวหมินจากนั้นจึงเปลี่ยนหัวข้อสนทนาทันทีกล่าวระคนหัวเราะว่าใต้เท้า ข้าก็พูดไปอย่างนั้นเองขอรับอย่าได้ใส่ใจไปเลยลัวหมินหรี่ตาลงกล่าวพลางแย้มยิ้มขึ้น เรื่องนี้ข้าย่อมรู้ดีเพียงแต่หากต้องจัดการเฉิงเต๋อจริงข้าจะรายงานต่อราชทัณฑ์เยี่ยงไร หลินหว่านหรงถอนหายใจคนเมื่อตายไปแล้วอะไรก็จบสิ้น สำหรับเรื่องที่ว่ามันจะกบฏหรือไม่มีผู้ใดเชื่อหรือไม่เรื่องเหล่านี้หาได้สำคัญอีก ยิ่งไปกว่านั้นท่านมิได้ค้นของเหล่านั้นเจอที่บ้านมันหรอกหรือ อีกทั้งในมือยังมีหลักฐานเรื่องติดสินบนและการกระทำผิดกฎหมายบ้านเมืองของมันอีกด้วย ลูมินส่ายหน้าคุณชายหลินท่านหาได้รู้ลึกซึ้งถึงความสามารถของนายผู้นั้นของมันไม่ เมื่อเจ้าเฉิงเต๋อผู้นี้แดดิ้นเจ้านายผู้นั้นของมันไม่มันยอมเลิกราโดยดีแน่จู่ๆหลินหว่านหรงก็พูดขึ้นมาว่าใต้เท้าลั่ว ท่านมีความเห็นต่อการที่องค์ฮ่องเต้ทรงมีพระเมตตาต่อท่านเยี่ยงนี้อย่างไรบ้างขอรับ คำพูดนี้ฟังดูแล้วคล้ายไม่มีปี่มีขลุ่ยลัวหมินนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งทว่าเขาอยู่ในวงขุนนางมาช้านาน จึงเข้าใจความหมายแฝงในคำพูดเขาทันทีหยดเหงื่อบนหน้าผากพลันหลั่งไหลลงมาทันทีสีหน้าซีดเผือด เขาเงียบงันอยู่พักหนึ่งสุดท้ายก็ผงกศีรษะแล้วเอ่ยว่าคุณชายข้าเข้าใจแล้ว หลินหว่านหรงถอนหายใจแล้วเอ่ยว่าใต้เท้าลั่ว อาจไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ท่านจินตนาการมากขนาดนั้นก็ได้นะขอรับ ท่านมีหลักฐานการกระทำความผิดของเฉิงเต๋ออยู่ในมือเรื่องที่เฉิงเต๋อก่อการกบฏก็มีหลักฐาน ต่อให้ล้ำเส้นไปบ้างก็ไม่มีอะไรใหญ่โตหรอกขอรับโทษไม่ถึงตายอย่างมากก็เสียหมวกขุนนางไป เพียงแต่ท่านลองคิดดูนะขอรับท่านจัดการเรื่องนี้ไม่ต้องเอ่ยถึงเรื่องการสร้างความสุขให้แก่อาณาประชาราษฎร์ก่อน ท่านว่าเรื่องนี้ผู้ใดจะยินดีมากที่สุดหรือขอรับย่อมเป็นท่านผู้นั้นผู้เบื้องหลังท่านอย่างแน่นอน แม้จะบีบคั้นจากสถานการณ์ต้องปลดท่านไปหลายปีเป็นการชั่วคราว แต่สถานะของท่านที่มีอยู่ภายในใจของท่านผู้นั้นย่อมไม่มีวันธรรมดาอย่างแน่นอน เขาถอนใจเล็กน้อยพร้อมเอ่ยต่อไปแน่นอนว่าเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่ข้าคาดเดาไปเรื่อยเปื่อย ทั้งยังไร้เดียงสามากนักท่านอยู่ราชสำนักมานานการตัดสินใจย่อมกระจ่าง คำพูดเหล่านี้ท่านก็ถือเป็นการอ้างอิงอย่างหนึ่งก็แล้วกันไม่ต้องใส่ใจไปขอรับ การสนทนานี้ยืนยันการคาดเดาของหลินหว่านหรงแต่เรื่องพันนี้ในนิยาย ในโทรทัศน์แสดงมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนหลินหว่านหรงจะเดาเรื่องราวได้บ้างก็หาได้ยากลำบากมากนัก ส่วนหลัวหมินนั้นคลุกคลีในวงขุนนางมานานย่อมรับรู้เรื่องพันนี้ได้อย่างลึกซึ้งแน่นอน ดังนั้นยิ่งคิดจึงยิ่งมีเหตุผลขอบคุณคำชี้แนะของคุณชายหลินหลัวหมินถอนหายใจกล่าวด้วยสีหน้าแน่วแน่ ข้ารู้ว่าควรทำเช่นไรแล้วเมื่อเห็นเหล่าลั่วอารมณ์พุ่งถึงขีดสุดเยี่ยงนี้ หลินหว่านหรงก็รู้สึกละอายใจอยู่บ้างการสนทนาเมื่อครู่จะกี่มากน้อยก็แฝงความเห็นแก่ตัวของเขาอยู่ แต่เรื่องที่เจ้าเฉิงเต๋อนั่นสมคบคิดกับพรรคบัวขาวหาใช่เรื่องเท็จ การกำจัดมันก็ถือว่าได้กระทำเรื่องอันดีงามแก่ราษฎรเจียงซูเช่นกันใต้เท้าลั่ว บางทีท่านควรสอบถามท่านสวีอีกครั้งนะขอรับหลินหวั่นหรงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง ลู่หมินหัวเราะเสียงกระจ่างใสข้าสอบถามท่านเหวินจังมาตั้งแต่แรกแล้วแม้ท่านจะไม่ได้กล่าวให้แน่ชัด แต่นัยยะในคำพูดตาเฒ่าก็เดาออกได้หลายส่วนฝ่าบาททรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อข้าประดุจภูผา พระราชทานทรัพย์สริงคารข้าวปลาอาหารให้ข้าปกป้องคุ้มครองตระกูลข้า ต่อให้ต้องทิ้งชีวิตข้าก็ต้องทำภารกิจที่พระองค์ทรงมอบหมายให้สำเร็จจงได้ ยิ่งไปกว่านั้นการกำจัดเฉิงเต๋อถือเป็นการมอบความสุขแด่อาณาประชาราษฎร์ ข้าหลัวหมิ่นแม้จะกลอกกลิ้งอยู่บ้างแต่หากถามถึงความจงรักภักดีแล้วก็มีอยู่หลายส่วน ดังนั้นการสร้างความสุขให้ราษฎรจึงสมควรไปกระทำหลินหวั่นหรงเห็นเขามีสีหน้ากระจ่างใส ระหว่างพูดจามีความเที่ยงธรรมอยู่หลายส่วนจึงคิดในใจว่าเมื่อก่อนกลับเป็นเราดูถูกเหล่าลั่วไปแล้วจริงๆตาเฒ่าคนนี้ยังมีความห้าวหาญอยู่บ้างเขากล่าวระคนหัวเราะใต้เท้าลั่ว ท่านเป็นขุนนางแม้จะเจ้าเล่ห์และมีความเลวอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่ได้สูญเสียการเป็นขุนนางที่ดีขอรับ ลู่หมินหัวเราะร่าเสียงดังคุณชายหลินคำกล่าวของท่านนี้ข้าชอบฟังมากที่สุด เป็นขุนนางไหนเลยจะไม่เลวได้ยิ่งเป็นขุนนางดีมากเท่าไหร่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะเลวมากเท่านั้น กลับเป็นคุณชายหลินท่านที่เกิดมามีความรู้เยี่ยมเยี่ยงนี้ซ้ำยังมีความคิดอ่านละเอียดรอบคอบอีกด้วย หากเข้าสู่วงราชการจะต้องทำให้ทุกคนเห็นเป็นที่ประจักษ์อย่างแน่นอนหลินหวั่นหรงกล่าวระคนหัวเราะ ข้าจะไปเป็นขุนนางทำไมล่ะขอรับไปเป็นคนเลวเช่นนั้นหรือ ตอนนี้ข้าก็เลวพอแล้วแต่ว่าข้าก็เหมือนกับใต้เท้าลั่วแม้จะเป็นคนเลวแต่ก็เป็นคนดีด้วยเช่นกัน สองคนต่างสบตากันคราหนึ่งบังเกิดความรู้สึกของผู้รู้ใจพลันหัวเราะเสียงดังออกมาทันที ตอนที่212เยี่ยมเยียนเมื่อออกมาจากสถานที่ของหลัวหมินก็สายมากแล้วหลินหว่านหรงนึกขึ้นมาได้ทันทีว่ายังไม่ได้บอกเรื่องที่หลัวหนิงล้มป่วยแก่เหล่าลั่วเลย หลายวันมานี้ตาเฒ่าคนนี้ยุ่งวุ่นวายอยู่กับการปรึกษาหารือการใหญ่กับสวีเว่ย ต้องไม่สนใจเรื่องที่บ้านแน่เมื่อนึกถึงตรงนี้เขาจึงหันกลับไปพูดกับเกาโซที่มาส่งเขาลงเขาว่า พี่เกาเรื่องที่คุณหนูลั่วล้มป่วยนี้รบกวนท่านช่วยแจ้งใต้เท้าหลัวหน่อยนะขอรับ ลองดูว่าท่านจะจัดการเช่นไรเกาโสผงกศีรษะนี่มันแน่นอน ถึงกระนั้นจากความเข้าใจที่ข้ามีต่อใต้เท้าลั่ว ในช่วงเวลาสำคัญเยี่ยงนี้เกรงว่าท่านคงไม่ไปจากที่นี่โดยง่ายแน่ๆเกาโสเป็นคนสนิทของหลัวหมิน เรื่องที่จัวหมินกระทำย่อมไม่ปิดบังเขาแน่เหล่าลั่วคนนี้เปลือกนอกเจ้าเล่ห์เพทุบาย ทว่าเนื้อแท้แล้วกลับเที่ยงตรงจงรักภักดีมากนักไม่มีวันให้เรื่องที่บ้านมาทำให้เรื่องชาติบ้านเมืองล่าช้าไปแน่หลินหวั่นหรงผงกศีรษะพร้อมถอนหายใจ รู้สึกเห็นใจสองพี่น้องหลู่หนิงอยู่บ้างมีพ่อเช่นนี้อาจไม่ใช่โชคดีก็ได้นะจริงสิขอรับ เหตุใดถึงไม่เห็นพี่เกาฉิวละหลินหว่านหรงถามอ้อ วันนี้เขาติดตามใต้เท้าสวีไปยังสองพื้นที่เพื่อจัดการเรื่องทางการทหารตั้งแต่เช้าแล้ว เกาโสรู้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับสวีเว่ยและหลัวหมินดังนั้นจึงไม่ได้ปกปิดเขา สวีเว่ยเองก็ไม่ง่ายใดเลยนะอายุตั้ง50-60แล้ว เพิ่งขอซูชิงเหลียนมาเป็นอนุยังไม่ทันมีเวลาได้อีเอ๋อกันเลย คาดว่าแม้แต่เข้าห้องหอก็คงเข้าไปไม่กี่ครั้งก็ต้องเดินทางรอนแรมไปโน่นมานี่อีก เรื่องยุ่งยากของคนเป็นขุนนางนี่ช่างมากมายเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาอย่างเรายังจะมีอิสระเสรีเสียกว่าอีก การสนทนากับหลัวหมินนี้ทำให้หลินหว่านหรงมั่นใจอย่างยิ่งครั้นนึกถึงความห้าวหาญของเหล่าลั่วก็รู้สึกตื้นตันคิดอยากทำอะไรบางอย่างให้เขาเช่นกันช่างเถอะ ช่างเถอะตาแก่อย่างเจ้าไม่มีเวลาดูแลลูกสาวตัวเอง ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะเป็นตัวแทนเจ้าไปเยี่ยมสักหน่อยก็แล้วกันนะเขาคิดได้ย่อมทำได้ เช่นนั้นจึงหักหัวม้าลัวมุ่งตรงไปที่ประตูศาลาว่าการท่านผู้ว่าการพระอาทิตย์ตกดินแล้ว ภายในจวนลั่วเงียบสงัดขณะที่หลินหว่านหรงกำลังจะเข้าไป พลันนึกขึ้นมาได้ว่าไม่รู้ว่าท่านเหมยนั่นจะอยู่ในจวนตระกูลลั่วหรือไม่ถ้าบุ่มบ่ามเข้าไป จะไม่ใช่เพิ่มความยุ่งยากให้หลัวหนิงอีกหรือเขาเดินวนเวียนไปมาหน้าประตูอยู่ครู่หนึ่ง บังเอิญเห็นเกี้ยวน้อยหลังหนึ่งกำลังพักอยู่หน้าประตูจวนตระกูลลั่วพอดี สาวใช้และผอจื่อหลายนางกำลังประคองฮูหยินเฒ่าผู้หนึ่งลงมามิใช่ใครอื่น นั่นก็คือมารดาของหลัวหมิ่นฮูหยินเฒ่าลั่วนั่นเองงานเลี้ยงวันเกิดวันนั้นหลินหว่านหรงประจบนางไปไม่น้อยเพชรก็มอบให้ ภาพหวนคืนยามพายุหิมะของสวีเว่ยก็มอบให้ต่อโคลงคู่ยิ่งไร้ผู้ต่อกร ต่อให้ฮูหยินเฒ่าหูตาฝ้าฟางก็ต้องจำเขาได้ครั้นเห็นเขาเดินเตร่อยู่หน้าประตู จึงรีบกล่าวทักทายเขาแต่ไกลโดยพลันนั่นไม่ใช่พ่อหนุ่มหลินหรอกหรือรีบเข้ามาคุยกันเร็วเถิด หลินหว่านหรงเดินเข้าไปหาแสดงการคารวะแล้วเอ่ยขึ้นว่าหลินซานคารวะฮูหยินเฒ่าขอรับ ฮูหยินเฒ่าลั่วจ้องมองเขาหลายคราจากนั้นจึงผงกศีรษะพร้อมกล่าวระคนหัวเราะดีๆหลายวันนี้น้องหลินสบายดีนะหลินหว่านหรงหัวเราะแล้วตอบว่าด้วยบารมีของท่านผู้เฒ่ากินอิ่มนอนหลับ เล่นอย่างมีความสุขขอรับฮูหยินเฒ่าหัวเราะแล้วพูดว่าน้องหลินช่างเจรจาพาที่เสียจริง ทั้งยังมีความรู้อีกด้วยไม่รู้ว่าสาวน้อยบ้านใดจะได้เจ้าไปถือว่ามีโชควาสนาแล้วละฮูหยินเฒ่า ท่านกล่าวล้อเล่นแล้วขอรับข้าเป็นเพียงบ่าวตัวเล็กๆของตระกูลเซียวผู้หนึ่ง ทั้งไร้ซึ่งทรัพย์สินเงินทองทั้งไร้อำนาจวาสนาไหนเลยจะมีคุณหนูต้องใจข้าได้หลักขอรับ หลินหว่านหรงกล่าวถ่อมตนฮูหยินเฒ่าส่ายศีรษะน้องหลินวีรบุรุษไม่กลัวสถานะต่ำต้อย เจ้าจงอย่าดูถูกตนเองไปเลยลองคิดดูว่าบรรพชนของข้าก็เคยมีชาติกำเนิดเป็นเด็กเลี้ยงวัวเช่นเดียวกัน ต่อมาติดตามองค์ปฐมกษัตริย์สู้รบสยบใต้หล้า ถึงได้รับการพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นโหวตอนนี้เจ้ายังหนุ่มยังแน่น ขอเพียงกล้าลงแรงความรุ่งโรจน์นั้นก็เป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นเอง ฮูหยินเฒ่ากลับเป็นชนรุ่นหลังของผู้กล้าผู้น้อยเสียมารยาทแล้ว หลินหว่านหรงกล่าวด้วยความตกใจระคนประหลาดใจมิน่าเล่าฮูหยินเฒ่าคนนี้ดูบุคลิกท่วงท่าแล้วเป็นผู้สูงส่ง ที่แท้ก็เป็นชนรุ่นหลังของแม่ทัพผู้บุกเบิกแว่นแคว้นนี่เองตาแก่หลัวหมินอ้วนตูตะ ไม่คิดว่ากลับยังมีบรรพชนที่มีเกียรติเช่นนี้อีกด้วยฮูหยินเฒ่าดึงมือเขามาแล้วพูดว่า นั่นเป็นเพราะบารมีของบรรพชนยายแก่แค่อาศัยบารมีมาก็เท่านั้นเอง หลินหว่านหรงเห็นบรรดาสาวใช้ข้างกายนางหิ้วตะเกียงกำยานและพระคัมภีร์จึงถามด้วยความประหลาดใจว่า ฮูหยินเฒ่านี่ท่านจะไปทำอะไรหรือขอรับฮูหยินเฒ่าลั่วถอนหายใจแล้วเอ่ยว่า ว่าไปแล้วก็เป็นหนิงเอ๋อเด็กดีคนนั้นที่น่าสงสารเมื่อวานไม่รู้ว่าได้รับความทุกข์อันใด พอกลับมาก็ร้องห่มร้องไห้ข้าถามนางไปหลายประโยคนางก็ไม่ยอมพูด ไม่รู้ว่าเจ้าคนสมควรโดนฟันดาบผู้ใดที่ทำให้หนิงเอ๋อของข้าต้องเศร้าโศกเยี่ยงนี้ ข้าจะหามันผู้นั้นให้เจอต้องให้มันเห็นดีแน่แม้ฮูหยินเฒ่าจะพูดจาแข็งกร้าว ทว่าหลินหว่านหรงกลับฟังจนรู้สึกสบายใจตอนนี้เขาไม่ได้ขาดแคลนสิ่งใด ที่ขาดแคลนก็คือความใกล้ชิดของญาติผู้ใหญ่เช่นนี้หนิงเอ๋อเสียใจมาก พอหลับไปก็มีไข้จนพูดจาเพ้อเจ้อออกมาพวกเขาสองคนพี่น้องไม่มีแม่มาตั้งแต่เล็ก เป็นยายแก่อย่างข้าที่เลี้ยงดูจนเติบใหญ่ด้วยตัวเองโดยเฉพาะหนิงเอ๋อที่แข็งแกร่งมาตั้งแต่เด็ก ไม่เพียงต้องดูแลน้องชายอีกทั้งยังต้องดูแลยายแก่ผู้โดดเดี่ยวเช่นข้าและต้องแบ่งเวลาไปร่ำเรียนหนังสือให้ดีอีกช่างลำบากนางเหลือเกิน เมื่อวานล้มป่วยจนมีสภาพเช่นนั้นข้าเห็นแล้วก็ทรมานใจมาก วันนี้จึงตื่นแต่เช้าไปที่วัดเพื่อกราบไหว้พระโพธิสัตว์ทั้งวัน ให้พระองค์ทรงคุ้มครองให้หนิงเอ๋อเด็กดีของข้าดีขึ้นมาโดยเร็วฮูหยินเฒ่ากล่าวพลางปาดน้ำตาสองหยด หลัวหนิงแข็งกร้าวเกินไปเสียหน่อยก็แค่ให้เจ้าลำบากนิดหน่อยเองแล้วทำไมถึงป่วยได้ หลินหว่านหรงถอนหายใจแล้วพูดว่าฮูหยินเฒ่าข้าขอเรียนถามท่านเรื่องหนึ่งขอรับ คุณหนูลั่วมีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งชื่อว่าเหมยเยี่ยนชิวตอนนี้พักอยู่ในจวนของท่านหรือไม่ขอรับ ฮูหยินเฒ่าแค่นเสียงแล้วพูดว่าเจ้าคนแซ่เหมยนั่นเป็นอาจารย์สมัยเด็กของหนิงเอ๋อ อาจารย์ท่านอื่นมีความรู้และอายุเพิ่มพูนขึ้นตามกาลเวลาแต่เจ้าคนแซ่เหมยผู้นี้กลับตรงกันข้าม หลายปีนี้ยิ่งทำตัวแย่ขึ้นเรื่อยๆไม่ทำเรื่องวิชาความรู้ มัวแต่ยุ่งอยู่กับการรับลูกศิษย์จากตระกูลร่ำรวยความรู้ไม่ก้าวหน้าเลยสักนิด ข้าว่ายังห่างไกลจากน้องหลินมากนักแล้วนางจะเข้ามาพักที่จวนของข้าได้อย่างไร หลินหว่านหรงคิดในใจว่าอาจารย์น่าเหรอหาสมัครพรรคพวกหาค่าสอนพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาจนแสนจะธรรมดา เพียงแต่น่าเสียดายที่เจ้าคนแซ่เหมยนี่มาย้อนเกล็ดของข้า หากไม่สั่งสอนเจ้าก็ผิดต่อจิตใจอันร้อนระอุของเราเกินไปแล้วน้องชายข้าเห็นเจ้าคบหากับหนิงเอ๋อดี เจ้ารีบไปดูหนิงเอ๋อเถอะไปโน้มน้าวนางเสียหน่อย คนเป็นย่าอย่างข้าก็หวังแค่เด็กดีของข้าจะหายเร็วๆเท่านั้นเองฮูหยินเฒ่าดึงแขนเสื้อหลินหว่านหรง เดินเข้าไปในจวนโดยไม่ปล่อยโอกาสให้พูดฝีเท้าเร่งร้อนยิ่งนักหลินหว่านหรงทอดถอนใจ พ่อของหลัวหนิงอาจไม่สมหน้าที่แต่ท่านย่าคนนี้กลับทำให้คนอิจฉาเป็นที่สุด เมื่อมีเสียแล้วก็ต้องมีได้ ถือว่าไม่ผิดต่อเด็กสาวคนนี้เช่นกันเดินติดตามฮูหยินเฒ่าไปหลายก้าวฮูหยินเฒ่าลั่วชี้ไปยังหอน้อยที่จุดตะเกียงส่องแสงวิบวับหลังหนึ่งแล้วพูดว่า นั่นคือเรือนของหนิงเอ๋อน้องหลินเจ้ารีบขึ้นไปดูนางเถอะเรือนของเด็กสาว ไหนเลยข้าบอกจะเข้าก็เข้าไปได้หลินหว่านหรงลังเลอยู่พักหนึ่ง ครั้นหันกลับไปมองฮูหยินเฒ่ากลับเดินจากไปไกลแล้วฮูหยินเฒ่าคนนี้ไม่ใช่ว่าเคยเป็นเด็กสาวมาหรือ แม้แต่เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ก็ยังนึกไม่ถึงอีกควรขึ้นไปหรือไม่ขึ้นไปดีนะ หลินหว่านหรงเดินวนเวียนไปมาอยู่ด้านล่างพักหนึ่งสุดท้ายจึงกัดฟันแล้วคิดว่ามารีมารีรอรอ อยู่นี่มันก็ไม่ใช่สไตล์ของเราก็แค่เข้าห้องของผู้หญิงเองจะกลัวทำไมกัน อยากขึ้นก็ขึ้นไปอย่างหมดจะดงดงงามต้องกล้าชื่นชมตัวเองเขาหัวเราะฮิฮะสองคราจากนั้นจึงขึ้นไปชั้นบน ขณะกำลังจะผลักประตูพลันได้ยินเสียงเอียดอาร์ตคราหนึ่งประตูบานนั้นกลับมีคนเปิดออก เงาร่างงดงามร่างหนึ่งเดินออกมาจากภายในห้องหลินหว่านหรงตะลึงงันอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงร้องเรียกว่า เฉียวเฉียวตงเฉียวเฉียวเงยหน้าขึ้นมาครั้นมองเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยใบหน้านั้นจึง อดกล่าวด้วยความตื่นเต้นยินดีออกมาไม่ได้ว่าพี่ใหญ่เหตุใดท่านถึงอยู่ที่นี่ด้วยล่ะเจ้าคะ หลินหว่านหรงชี้ไปในห้องเอ่ยขึ้นเสียงเบาว่าคุณหนูลั่วอยู่ในนี้ใช่หรือไม่ เจ้ามาดูแลนางโดยเฉพาะเลยหรือเฉียวเฉียวผงกศีรษะกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เมื่อครู่เพิ่งดื่มยาแล้วหลับไปเจ้าค่ะพี่หนิงปฏิบัติตัวต่อข้าประดุจพี่น้อง ข้ามาดูแลนางก็เป็นการสมควรพี่ใหญ่ท่านมาเยี่ยมพี่หนิงหรือเจ้าคะ ความรู้สึกที่มีให้กันของสองสาวนี้ไม่เลวจริงๆเลยนะหลินหว่านหรงดึงมือน้อยของนางมากล่าวระคนหัวเราะว่า ไม่อย่างนั้นเจ้านึกว่าข้ามาทำอะไรหรืออาการป่วยของคุณหนูลั่วเป็นเช่นไรอาการดีขึ้นบ้างหรือไม่ เฉียวเฉียวนั่งลงข้างเขาส่ายหน้าพร้อมถอนหายใจแล้วตอบว่าไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเจ้าค่ะ ท่านหมอบอกว่านางจิตใจร้อนรนวิตกกังวลกลัดกลุ้มและเหน็ดเหนื่อยจนกลายเป็นโรค ต้องพักฟื้นให้ดีๆเจ้าค่ะกลัดกลุ้มและเหน็ดเหนื่อยจนกลายเป็นโรคหลินหว่านหรงขมบดคิ้ว เช่นนั้นก็ให้นางพักฟื้นร่างกายให้ดีเสียก่อน ส่วนเรื่องตรากตรำงานประชันกลอนพวกนี้ก็มอบให้คนอื่นไปทำเฉียวเฉียวส่ายหน้าแล้วตอบว่าพี่ใหญ่ ท่านไม่เข้าใจพี่หลัวหนิงแม้นางจะเป็นสตรีผู้อ่อนแอทว่าจิตใจกลับสูงส่งยิ่งนัก งานประชันกลอนนี้นางจัดการแต่เพียงผู้เดียวนางไหนเลยจะไว้วางใจผู้อื่นได้เจ้าคะ ที่ผ่านมาหากพี่หนิงมีเรื่องทุกข์ใจอันใดก็จะต้องบอกกล่าวกับข้า แต่คราวนี้ไม่ทราบว่าได้รับความกระทบกระเทือนใจอันใดเห็นเพียงนางหลั่งน้ำตา ระหว่างหลับฝันก็ยังพูดเพ้ออะไรบางอย่างเพียงแต่พอข้าถามนางนางกลับไม่กล้าพูดอะไร ข้ารู้จักกับนางมาได้สักระยะหนึ่งแล้วถึงกระนั้นกลับไม่เคยเห็นพี่หนิงเป็นเช่นนี้มาก่อนเลยเจ้าค่ะ เมื่อเห็นสาวน้อยผู้นี้หน้านิ่วคิ้วขมวดเพราะเป็นห่วงผู้อื่นหลินหว่านหรงก็อดหัวเราะไม่ได้ ดึงนางเข้ามาใกล้อ้อมกอดของตนพร้อมพูดว่าเด็กโง่แต่ละคนก็มีความในใจของตัวเองกันทั้งนั้น ต่อให้พวกเจ้าเป็นพี่น้องที่ดีนางก็ไม่อาจบอกเจ้าได้ทุกเรื่องกระมังกลับเป็นที่รักตัวน้อยอย่างเจ้า ที่หลายวันนี้ทำงานหนักหนาเกินไปอีกทั้งยังไม่พักฟื้นให้ดีอีกผอมลงไปไม่น้อยเลยนะพี่ใหญ่ ใบหน้าของเฉียวเฉียวระบายด้วยสีแดงระเรื่อสองสายซบอยู่ในอ้อมอกของเขาอย่างแนบแน่นพร้อมพูดว่า เฉียวเฉียวไม่เหนื่อยเลยสักนิดทุกวันมีเรื่องให้ทำข้ารู้สึกจิตใจมั่นคงมากเจ้าค่ะ ข้าไม่อยากเป็นภาระของพี่ใหญ่จะต้องดูแลเหลาสุราของพี่ใหญ่ให้ดีทำให้ท่านปราศจากความกังวลใจ หลินหว่านหรงบีบจมูกน้อยของนางจุมพิตลงบนริมฝีปากแดงอวบอิ่มของนางคราหนึ่งหัวเราะแล้วพูดว่า ภาระอะไรกันอย่าพูดจาเหลวไหลสิเจ้าเป็นที่รักของข้าและเป็นเถ้าแก่เนี้ยของเหลาสุราแห่งนี้ เจ้าไม่ดูแลแล้วใครจะดูแลเฉียวเฉียวส่งเสียงอืมเบาๆออกมาคราหนึ่งซุกใบหน้าในอ้อมอกเขาด้วยความยินดีเป็นล้นพ้นหลินหว่านหรงเห็นดรุณีน้อยผู้นี้มีท่าที่น่ารักน่าชังถึงเพียงนี้ ไหนเลยจะอดใจได้ปลดกระดุมเอี้ยมตัวน้อยของนางเบาๆสองมือสอดเข้าไปตรงหน้าอกนางแล้วเริ่มลูบไล้เบาๆเนินที่อ่อนนุ่มนิ่มนั้นเรียบลื่นแฝงกลิ่นหอมอ่อนๆสองมือของหลินหว่านหรงกุมเอาไว้แน่น ปล่อยให้เนินคู่นั้นเปลี่ยนรูปลักษณ์อันน่ายั่วเย้าสารพัดอย่างไปตามจินตนาการภายใต้เงื้อมมือของเขา เฉียวเฉียวหายใจกระชั้นถี่รุนแรงอายจนไม่กล้าพูดอะไรออกมาหลินหว่านหรงสะกิดบริเวณชมพูนั้นเบาๆลมหายใจของเฉียวเฉียวพลันร้อนระอุใบหน้าแดงก่ำล้มตัวลงบนอ้อมอกเขาอย่างไร้เรี่ยวแรง หอบครางเสียงเย้ายวนว่าพี่ใหญ่ไม่ใช่ที่นี่ พี่หนิงยังอยู่ในห้องนะเจ้าคะไม่พูดยังพอว่า พอพูดออกมาเลือดสัตว์ป่าที่อยู่ในกายหลินหว่านหรงก็เดือดพล่าน ในห้องของคนอื่นในนั้นยังมีสาวน้อยคนหนึ่งนอนอยู่อีกทั้งด้านนอกก็มีเด็กดีตัวน้อยที่แสนจะน่ารักน่าชังงามยวนเย้าเช่นนี้อีก อยากตื่นเต้นมากเท่าไหร่ก็ตื่นเต้นมากเท่านั้นแม้รู้ทั้งรู้ว่าความคิดเช่นนี้จะเดรัจฉานมากก็ตาม แต่มารดามันใครบ้างที่ไม่ได้วิวัฒนาการมาจากเดรัจฉาน ต้องให้ข้าเสแสร้งทำเป็นใสซื่อบริสุทธิ์พระเจ้าคงดูแคลนข้าแล้วล่ะ หลินหว่านหรงหัวเราะและกล่าวกับเฉียวเฉียวด้วยท่าทีหื่นกามว่าเด็กดีพวกเรามาลองกันสักตั้งเถอะ จบนิยายเสียงเรื่องยอดเซลแมนทะลุมิติตอนที่ 211-212 อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปขอบคุณครับ